อ่ะพี่สิทธิ์มาแล้ว
ครับผม ครับ
เย้สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมในไลฟ์สดของเพจวันเด็ดมวยไทยเนี่ย
ลพบุรีมั่ง
อ๋อนะช่องสามไม่มาเลยมวยหน่อเหรียงนะอาจารย์อาจารย์ธนาชัยจำนงนี่ไม่เห็นมวยหน่อเหรียงเลยช่วงนี้
ไม่เห็นไม่มีเลย
เออพี่สิทธิ์
มวยปักเหนียงหน่อเหลียงทุเรียนไม่มีเลย
พี่สิทธิ์ก็หน่อเหรียงก็ไม่มีใบลูกใบใบใบเหลียงก็ไม่มี
อ่า
ทุเรียนมาจะ
ทุเรียนก็มีกาแฟก็ไม่มี
อ่าอ่า
กาแฟข้าวตะลุก็ไม่ได้กินแล้วใช่ไหมอ่ะสวัสดีทุกท่านด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะนี่ฮะเช้าเช้าถ้าไม่มีผู้สนับสนุนเราทำงานไม่ได้นะอย่าลืมนะยาสีฟันไทยไพรนะฝากไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวทักทายแฟนเพจนะพี่สิทธิ์จะร้อยคนแล้วนะประมาณนี้สวัสดีบุญชนะสุกิจโสพลนี่สวัสดีครับพี่สิทธิ์
อ่า อ่า อ๋อเสียแซมเสียแซม
เสียแซมนะอย่าแซมเหรอ
อ่าไม่ใช่เสียแซม
อ่านี่ เสียแซมนะ
ครับอู่ซ่อมรถ
ก็ โอ้ส้มรถนะที่ไหนที่
ที่บางแคบางแค
ที่บางแคนะแสดงว่าพี่สิทธิ์ไปใช้ประจำอยู่
ไม่ไม่ได้ใช้เลย
อ๋อแต่ว่าเขาเป็น เอฟ ซี กันอยู่นะ
ยังยังไม่ชน
อ่า
ยังไม่ชนนะ <laughs>
รถสมัยไปใช้บริการประจำ
อ๋อเสียสมัยไปใช้บริการที่นั่น
แต่ลูกศิษย์ครูบา
โอเคลูกศิษย์ครูบาเอ้ยศิษย์เดียวกันดิ
ศิษย์เดียวกัน
ไหว้แข็งไหม
เฮ้ยครูบาว่าตรง
เอาไว้ครูบาครูบาไหว้ตรงนะแล้วใครไหว้แข็งอ่ะหลวงพ่อตั้งคล้าย
อ่าครับ ใช่
ถ้าหลวงพ่อตั้งคล้ายนี่คือไหว้ไหว้แข็งแข็งนะ
อ่าครับผมแล้วหลวงพ่อกบอ่ะ
อ่า หลวงพ่อขอบนี่น่าจะแข็งนะ
อ่า
สวัสดีคุณชื่ออุ้มนะจบป่ะในฝากถามวิธีได้นะครับรักสมัยโอ้ไม่ต้อง รักสมัยวิธีบอกไม่เอาแล้ว
คือ ทำต่อยสามยกแถวใต้เกาะแถวใต้อย่างเดียว
อ่าจริงๆยังมาปั้นชก
ครับ
อาร์ ดับเบิลยู ชกวันก็ได้สักหน่อยนี่เกิดนะ
มันมันไม่ใช่มวยหมัดชกไม่ได้
ยังไม่ได้นะ
เดี๋ยวคางหัก
เดี๋ยวค้างหักนะนี่ลูกศิษย์ก็สร้างปั้นมาคนๆแล้วตอนนี้แต่งงานมีครอบครัวมีลูกแล้วนี่
มีรอบตัวไม่รู้ไปแล้ว
นี่เรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
อ้าววันนี้ผมพูดถึงช่องสามคุยมากเนี่ยร้อยคนแล้วคุยมากเดี๋ยวก็หาว่าผมมีสิทธิ์โม้มากอีก
อ่า ไม่ได้โม้พูดเรื่องจริง
แต่ว่าสวัสดีคุณสมบูรณ์เพราะว่าก่อนขึ้นรายการเราก็ต้องมีเรื่องลงเรื่องเล่านะจะเช้านี้เรื่องเล่าเช้านี้เหมือนสรยุทธ์อ่ะ
อ่า ใช่ใช่ใช่เรื่องเล่าเช้านี้ก่อน อ่า เราเล่าเรื่องเล่าเรื่องมวย
นะ
เออ
เราเล่าเรื่องการเมือง
อ่า อ่าสรยุทธ์อ่ะเรื่องเล่าเช้านี้ของเราก็เรื่องเล่าอ่าศึกจ้าวมวยไทยเช้านี้อ่า
อ่า อ่าถูกต้อง
เป็นกระแสเล็กๆน้อย
ไปกระแสเล็กๆหาข้อมูลแล้วก็สมาชิกแป๊บเดียวไปติดร้อยกว่าคนแล้ว
อ่าแล้วบาวปากบางผมไปไหนอ่ะ
ไม่รู้สวัสดีร้อยกว่าท่านนะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ให้คนอื่นได้ดูด้วยวันนี้ ทีเด็ด
ๆเออตอนตื่นเต้นแต่งแต่งงานลูกอ่ะ
พี่ พี่ติดแต่วันนี้จะอาจจะไม่เหมือนเสาร์ที่แล้วพี่ติดให้มวยชอบแต่ถ้าผมชอบตรงผมก็จะชอบตามแกแต่วันนี้ผมถ้าตัวไหนไม่ตรงผมอาจจะสวน
ใช่
ให้สมาชิกทางบ้านได้มีตัวเลือก
ครับผมใช่
อ่านั้นถ้าพี่สิทธิ์คนเดียวไม่ได้ผมก็สองคนเลยวันนี้จะวิเคราะห์วิจารณ์สองคนคู่อาจจะใช้เวลาตรงนี้สักสิบนาทีเพราะเดี๋ยวต้องเดินทางต่อเพราะผมไม่ได้อยู่ในรายการนี้เอานี่สวัสดีคุณสำลีนี่ปากกระโทกนะก็เข้ามารับชมก็ร้อยสิบคนแล้วพี่ติดเอามาคู่แรกวันนี้มาเอาขอรายการหน่อยคู่แรกวันนี้น่าจะเป็น
โอ้โห อ่าเพชรเพชรบ้านลาด
สี่ สี่ สี่คู่วันนี้น่าจะมีน่าจะมีชกกันแค่แค่คู่เดียวนะที่ที่เคยชกกันนะ
อ่าใช่ใช่
อ่ะมาดูวันนี้ศึกสอสมัยเอ้ยไม่ใช่ศึกสมัยศึกจ้าวมวยไทยวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะจัดโดยคุณสมัยสกุลเมตตาคนประกบมวยก็นั่งข้างๆผมเนี่ยนายหัวสิทธิ์ปากพนังนะครับสวัสดีครับอ่ะคู่แรกเปิดหัวไม่ได้เพชรบ้านไร่ใต้เพชรบุรีเจอกับวันพิชิตสมคิดดียิ่งไอ้นี่มวยยะลา
ลูกเว้ย ใช่ สมคิดดียิ่งครับ ปัตตานี
ปัตตานีนะมวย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 ที่เดียวกับเขียวสดไหมเนี่ย
ครับ อ่าใช่ใช่
อยู่ใกล้ๆกันมั้ง
ใกล้ใกล้กัน
มาเห็นผมถามว่าเดินทางมาไหนหมดหมดเมื่อวานนี่
เมื่อก่อนอยู่เขียวสด
แล้วไม่เหนื่อยเหรอ
เมื่อก่อนอยู่เขียวสด
นะอายุพอสมควรนะ
มันมัน
เพชร
คือที่เดินทางเมื่อวานเนี่ยหัวหน้าคณะสมคิด
อ่าอ่าในสวัสดีคุณวุฒินครถมด้วย
แต่ว่านักมวยนี่มาก่อนแล้ว
มาก่อนแล้วนะ
มาอยู่กับสารวัตรแกะ
อ๋ออยู่กับไอ้นี่มวยไทยสารวัตรแกเนี่ยสวัสดีอ่า
ครับ อ่า แต่ว่าพอพอรับซองเสร็จก็ไปฉีกที่ปัตตานี
<laughs> ฉีกซองที่นู่น
อ่า ฉีกซองปัตตานีก่อน
ไม่ใช่มันตั้งลืมมาแถวนี้มอเตอร์ไซค์รับจ้างเก็บไปนู่นนะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้คือไปฉีกที่ที่ปัตตานีถ้าฉีกแต่นี้ต้องแบ่งเทรนเนอร์สารวัตรแกะเขาด้วย
อ๋ออ่ะโอเคครับมาดูคู่แรกครับเพชรบ้านลาดกับวันพิชิตคู่นี้ไม่เคยชกวันนี้ชกกันเป็นกี่ร้อยปอนด์หรือสี่หรือว่าสี่สามโล
สิบสามจุดห้า
สี่สามจุดห้าเพชรบ้านลาดมาเกินไปจุดสอง
ครับ
ส่วนในวันพิชิตนี่มาพอดีเป๊ะเลย
ใช่
คู่นี้เป็นไงสวัสดีคุณชาตรีด้วยครับอ่ะที่เข้ามารับชม
ดาวระหว่างดาวรุ่งภาคกลางดาวรุ่งภาคใต้
ไอ้นี่อยู่เพชรบุรี
อยู่เพชรบุรี
อ่าอ่า
อันนี้อันนี้เป็นแชมป์ภาคใต้
อ่าก็คือว่าถูกคู่
แต่ว่าทั้งคู่ผ่านสายตาแฟนมวยมาหมดแล้ว
ออกผ่านมาแล้ว
ผ่านมาแล้ว
ที่ดอนเมือง
ดอนเมือง
เพชรบ้านลาดสไตล์ไงมวย
มวยเข่า
ไอ้วันพิชิตเปิดเกมไหม
เปิดเกม
เตะขาต่อยหมัดอย่างนั้นแต่รูปร่างว่าชาดูวันพิชิตไตแต่เตี้ยว่าไอ้เพชรบ้านลาดหน่อยไหม
อ่า นิดเดียวนิดเดียว
นิดหนึ่งนะแต่ว่าการชกมวยผมว่าเพชรบ้านลาดชกผมบอกว่าเช้าผมสัมภาษณ์ชกมาเจ็ดสิบกว่าครั้งนะ
นิดเดียว ผมว่าวันพิชิตจะจะชกมากกว่านะ
ห้าสิบกว่าครั้งมันบอกเมื่อเช้า
กว่ากว่ากว่าตอนนั้นมันอยู่กับเขียวสด
กว่าหรือโก รู้ว่าโกหกเราก็ไม่รู้นะ
มันคือมันบอก แต่ว่าสมัยที่มันชกเด็กๆมันไม่คิด
อ๋อสวัสดีคุณชนายนะคือคิดมันพอถามมันมันตอบได้ห้าสิบหกสิบมันก็ตอบตามนั้นไป
อ่าครับผม
อ่ะเอาประมาณนี้ วันนี้พี่สิทธิ์มองมุมมองพี่สิทธิ์เนี่ยแดงหรือน้ำเงินดีคู่นี้
คือ
สวัสดีสอทอนะครับ
ความคิดแฟนมวยเนี่ยเขาจะชอบเป็นมาลาดกัน
เพราะว่า
นะ
ชื่อมันยังไง
ชื่อชื่อมาก่อน
ชื่อในมงกลึงนี่
อ่าชื่อนั้นมันคงดีกว่า
ดีกว่าวันพิชิต
แต่ถ้าโดนวันทิศขวางหน้าอยู่ก็
อ๋อขวางหน้า
น่าจะขวางหน้าขวางกัน
อ่า
ขวางเก่ง
แล้วหมัดมันหนักไหม
มันไม่ไม่เท่าไหร่แต่ลูกขวางหน้ามันดี
เท่าไหร่ แต่เพชรบ้านลาดวันนี้ผมดูว่าน่าจะไปก่อนนะ
สามยกไม่ได้กินวันพิชิตก่อนต้นต้นไม่ได้กินวันพิชิตไม่ได้กินกินก็กินวันสี่ห้าคนนี้
ไม่ได้กินนะ อ๋อ เออ ผมนี่ชอบเพชรบ้านลาดนะผมเป็นดูเนื้อตัวว่าเช้าเนื้อตัวดีสวัสดีน้ำปลาร้าแซ่บอีสานสุรินทร์ชัดเจนโอ้มาจากสุรินทร์เนอะ
อ่า อ่า
โอ้แฟนครับสุรินทร์มาจากสุรินทร์
มาทั่วประเทศแล้ว
นะอย่าลืมเอาน้ำเอาเอาปลาร้ามาฝากนายหัวสิทธิ์นะ
ไอ้ไม่ต้องนะปลาร้าไม่ต้องขอร้อง
<laughs> ไม่ น้ำปลาร้าจิ้มลูกต่อเลย
ไอ้ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> อ้าวคู่แรกพี่สิทธิ์ออกออกรองใช่ไหมเนี่ย
กินไม่เป็น ออกรอง
เรทน่าจะเป็นต่อนะเพชรบ้านลาดเนี่ย
เป็นประมาณน่าจะต่อประมาณสิบเก้า
สิบเก้านะพี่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 สิทธิ์ออกไปวันพิชิต
ครับ ครับ
ส่งคิดดียิ่งนะ
ครับ
ส่วนผมเนี่ยผมชอบเพชรบ้านลาดนะ
อ่า
อันนี้เห็นไหมมุมมองต่างกันคนก็ได้เอาไป
ใช่ไปคิดไปคิดไปคิด
อ่าอ่าเพราะว่าถ้าพี่สิทธิ์คนเดียวไม่ได้ผมต้องด้วยวันนี้ผมออกไปชอบเพชรบ้านลาดสำหรับคู่แรกส่วนพี่วิสิทธิ์นี่ออกออกรองที่วันพิชิตสมคิดดียิ่งสำหรับคู่แรก
อ่า ใช่ ครับ
ศึกจ้าวมวยไทยวันนี้อ้าวทีนี้สวัสดีคุณวิรศักดิ์เล็กโอ้โหร้อยหลาวิรศักดิ์เล็กนี่ยูทูบเบอร์ชื่อดัง
อ่า
อ่ะประกรณ์ก็ถ่ายรูปอยู่ช่องสาม
อ๋อครับ
สองพัฒนา อ่ะมาดูคู่ที่สองหน่อยเจ้าพยัคฆ์ลานาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทเนี่ยชื่อยาวสีเสื้อสองนี่น่าจะเป็นสีเสื้อสองร้านมั้งลานาโฮมสเตย์กับเอาร้านอาหารรวมกันเลย
อ่าใช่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 รวมกันรวมกัน
นี่ถ้ามีชื่อนักมวยก็รวมอีกทีหนึ่ง
รวมอีกทีนึง
อันนี้มาจากใต้ไปในชาวพยัคฆ์นี่
อ่ามาจากใต้อ่าพระพวกจิมมี่
คือกลัวจะไม่ได้ออกมีชื่อเสียงออกกลัวออกอ่าสีเสื้อกลัวไม่ได้ไม่ไม่ได้เปรียบเทียบเลยออกยาวเลย
ครับ อ่า คือพระพวกจิมมี่น้องชายจิมมี่
น้องชายจิมมี่นะเจอกับลูฟี่ตองพัทลุงเฮ้ยได้ได้ล้างแค้นนี่คู่นี้
อ่า ครับ ใช่
รอบที่แล้วก่อนชกกันที่ราชดำเนินรู้สึกไวลูฟี่โดนแทงกระจับ
อ่ากำกำกึ่ง
ก้ำกึ่งนะ
โดนบ้างบางคนว่าโดนบางคนว่าไม่โดน
อ่า อ่าแต่ผมสอบถามนักมวยว่าบอกว่าโดนจริงแต่กรรมการก็จริงๆต้องเบรกไหมเหรอ
อ่า มันเบรกแล้ว
พักไหมไม่พัก
คือพักแต่ผมผมขึ้นไปนวดแล้วลูกวี่ยกต่อ
อ๋อ อ๋อแล้วก็ชกต่อแล้วก็กลับไม่ต่อนี่
ยกต่อกลับไปต่อเจ็ดแปดหนึ่งแล้ว
แล้วก็หลังจากนั้นก็
หมดแรง
หมดแรงนะมันมันมันจุกนะ
อ่าครับ
นี่ประเทศอะไรเนี่ยสวัสดีเร็วเอ่ออ่านไม่ถูกภาษาน่าจะเป็นภาษา
โอ้มาจากต่างมาจากต่างประเทศแล้ว
ฝรั่งเศสภาษาอังกฤษนะอ๋อ เอาว่ากันไหมโอเค
สนุกได้ แล้ว เรา
thank you very much thank you very much นี่ V A G N A
อ่า อ่านไม่ออก
L I ดู
มันไม่ใช่ภาษาเราไปอ่านนะก็อ่าน
อ่า อ่ะคู่นี้คู่สองนี่ลูฟี่รักแค่ได้วันนี้
วันนี้นะอย่าคิดว่าเจ้าพยัคฆ์ทีเด็ดนะ
เอาให้แน่นะพี่สิทธิ์นะ
รองลูกวี่รองลูกวี่เลยเชื่อผม
เรทเป็นไงตอนนี้ชาติยักษ์ต่อห้าสี่ได้ไหม
เจ้ายัง ประมาณสิบเอ็ดแปด
สิบเอ็ดแปดนะก็ต่อกับสามสองเจ็ดสี่นะ
คือลูกจำผมไว้ว่าหัวจิตหัวใจนี่ลูกวี่ดีกว่าดีกว่า
อ่าสวัสดีคุณไพฑูรย์รัชบุรีครูเพชรบ้านลาดใครได้เปรียบน้ำหนักครับนี่ก็
ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบ
ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบ พี่สิทธิ์ออกรองลูกพี่เหรอ
ลูกวี่เลยรองลูกวี่เลยได้ตังค์วันนี้ได้ตังค์จำผมไว้
เรทนะ แม่แต่ว่าผมก็ชอบชาติพยัคฆ์ไอ้สวงไม่สิ
จำผมไว้หัวใจผิดกันบานเลย
แต่ว่าชกล่าสุดชาติพยัคฆ์ก็ไม่ดีแล้วที่ดอนเมืองวันนั้น ทุลักทุเลเหมือนกันนะ
ตุลักตุเลหัว
วันนั้นเกือบเกือบตายเหมือนกันนะ
ละ เจ้าแบงปลายปลายไม่เอานะหัวใจไม่เอานะบอกกันนะ
อ๋อไม่เอาหัวใจไม่ดีนะ
เดินลูกวี่บทเบียดบทเบียดเสียดสีเข้าไปเสียดสีไปเสร็จนะ
ลูฟี่ เดินบทเบียดก็จริงไม่ใช่เดินให้เขาเตะข้างเดียวไม่เอานะเพราะลูฟี่เนี่ยมันจะเป็นมวยที่ว่าไม่มีไอคิวอ่ะ
มัน มันไม่บังมันไม่บัง
เขาเตะซ้ายสิบครั้งก็เข้าเก้าอ่ะ
อ่า เข้าเข้าสิบห้า
ครับอ๋อมีลูกเบิ้ลมีลูกเบิ้ล
คือ ผมถามแล้วลูกวี่ทำไมไม่บังนะมันก็มีเหตุผลของมัน
อ่า อ่า
มันบอกถ้าบังเนี่ยมวยจะไม่พลิกไม่สนุกอ่า
อ๋อเออมันตอบเข้าใจเข้าใจตอบนะแต่วันนี้คิดว่าลูฟี่จะรักษาแค้นได้
อ่ามันก็จะตอบ ทางแกได้วันนี้
แล้วก็พลิกด้วย
พลิกด้วยแล้ววันนี้ลองลูกวี่ไป
อ่ะพี่ติด อ่ะพี่ออกลูฟี่นะแต่ผมนี่ชอบชาพยัคฆ์นะนี่มวยหูออนไลน์เนี่ยชาพยัคฆ์ชกช่องสามไม่เคยชนะใครก็นี่คือมุมมอง
ครับ อ่าใช่
มุมมองของยูทูบเบอร์อ่ะเพราะว่านักวิจารณ์มันก็เหมือนการคาดการคาดเดา
อ่าถูกต้อง อ่าการคาดคะเน
ถ้ารู้จริงรวยไปแล้ว
ครับเหมือนเราไปรูปต้นไม้คอหัวนั่นแหละ
เราอยู่ทุกวันมวยทุกวันเนี่ยก็แพ้เหนื่อยแล้วเนี่ยบางวันก็ได้ปกติกินเบียร์สิงห์หลังๆก็เหลือแต่เบียร์ช้างแล้วครับเพราะเหลือน้อย
อ่า อ่าใช่
อ่ะมาดูคู่เอกครับบัวเขียวเปาอินมาแล้วไอ้นี่ก็หายไปจากมวยไทยเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด เดือนนะพี่ทีนะ
มันไปต่ออยู่อาไออาร์เอส
อาร์ดับเบิลยู เอส ที่ราชดำเนินเจอกับแสงอาทิตย์หัวสะยิม
เยี่ยม
หัวสะยิมนี่ต่อสองปอนด์นะไอ้บัวเขียวต่อสองปอนด์เลยนะ
ครับ สี่เอ็ดสี่สาม
โอ้โหแล้วแสงอาทิตย์ก็เพิ่งกลับมาไฟเดียวเอง
ต่อยที่อตก
วันนั้นก็ไอ้ฉลามดำโดนไล่ไป
ใช่
มามาแทนกรรมการไล่เลยก็ถือว่าร่างกายยังไม่ปึ๊กนะผมว่านะ
ครับ
วันนี้ดูแล้วบัวเขียวน่าจะดูดีกว่าไหม
อ่าผมผมชอบบัวเขียว
บัวเขียวนี่มันได้ทุกอย่างนะ
ได้ทุกอย่างมีลูกศอกมีทุกอย่าง
ฝีมือก็ได้ แล้วแล้วลูกฮึดมันเยอะไอ้เนี่ย
มีทุกอย่างอันนี้มีทุกอย่าง
มันจะหมดก๊อกหมดก๊อกมันก็ฮึดมาตลอดนะ
ใช่
วันนี้เก้งบ้านสายทองน่าจะอยู่ที่มุมนะสวัสดีคุณพงษ์นะพงพงพงเพชรนะถ้าผมไม่ได้ทายก็ขออภัยนะฮะนี่
อ่า
อ่ะบัวเขียวเนี่ย อ่าห่างไว้ใช่ไหมห้าห้ายกเจ็ดไปเดินแสงอาทิตย์กลับมาไฟเดียวกับวันนั้นก็ยังไม่ไม่รู้ผลอะไร
ใช่ ใช่
วันนี้ร่างกายดูแล้วบัวเขียวน่าจะดูดีกว่า
แต่สองปอนด์นะ
สองปอนด์ก็ไม่น่าจะมีผลมั้ง
อ่าแต่แต่ใช่ผมก็ชอบบัวเขียว
นะ
ครับ
ออกที่บัวเขียวนะปออินเนี่ยดูว่ายาวกว่ายาวกว่าหลายเส้นนะ
บัวเขียวครับ ใช่
ยาวกว่าจับธงจับแทงวันนี้เก้งบ้านสายทองน่าอยู่ที่ที่มุมอ่ะ
มันมี อ่าบัวเขียว
เพราะว่าอ่าอ่าบอกบอกเชื่ออ่าเก้งเก้งบ้านเก้งบ้านสายทองพี่พี่พี่ศรีรู้จักไหมใคร
ไม่ไม่รู้จัก
ก็มีแน่หนุ่มบางกะดีหนุ่มเดินสายเนี่ยเขาเรียกเก้งบ้านสายทองสามคนเนี่ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับ
ก็ผู้สนับสนุนก็มีแน่ไง
ใช่ใช่
อ่ะนี่มวยผู้การใช่ไหม
ใช่ผู้การ
อ่าก็
ผู้การประจวบ
ก็ถือว่าบัวเขียวนี่ก็คือเป็นแฟนคลับของ ช่องอ้อมสามช่องสามเกิดมาจากช่องสาม
ช่องสาม ใช่
ได้แชมป์มาช่องสามโอ้ก็ถือว่าเป็นมวยในในในโครงการนี้เลย
ได้แชมป์ช่องสาม ครับ
อ่ะออกที่บัวเขียวนะพี่สินะออกต่อนะคู่นี้นะ
ครับผม อ่า
สองหนึ่งก็ต้องต่อ
เฮ้ยสองสองหนึ่งแพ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 ง
หลับตาหันหลังแพงนะ สามสองต่อได้นะ
แพงแพงไม่ได้ต้นต้นไม่ได้นะ
เราต้องรอจังหวะ
อ่า
รอจังหวะไหลรอง
ใช่
แล้วค่อยๆต่ออ่าค่อยๆจิ้มนะฮะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สองร้อยคนวิธีเนี่ยเข้ามาดูวิธีคนเดียวเลยนะอ้าวทีนี้คู่ที่สี่คู่ที่สี่นี่ต้องบอกว่าเคยชกมาแล้วแต่ผมมองว่านั้นแพ้ขาดนะ
ก็จิ้ม อ่าครับผม มีปัญหาคู่นี้คู่ปัญหาที่ที่อ้อมน้อย
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวลืมบอกบัวเขียวตัวนี้มาเกินไป หนึ่งจุดสอง ยังไม่เสร็จอยู่นะ
ยัง
ตัวในแสงอาทิตย์นี่แสงอาทิตย์นี่มาขายไปจุดสองมาร้อยสี่สิบสองจุดแปด
ไปนอนสบายแล้ว ไปนอนสบายแล้ว
ลืมอ่าลืมบอกน้ำหนักอ้าวทีนี้ยอดอาทิตย์กับชัยยูโจ้นี่เจอกันรอบเดือนที่แล้วนี่
เดือนที่แล้วเมื่อวันที่เก้ากันยา
ชัยยูโจ้ผมดูว่าแพ้ขาดนะ
คะแนนออกสองหนึ่ง
สองหนึ่งเหรอนะ
สองหนึ่ง
อ๋อมองทีวีกับมองในเวทีมันไม่เหมือนกันนะอ่าคือการเตะการออกอาวุธเรามันไม่เห็นเห็นทีวีมันมีท่าสโลงไง
ผิดกันผิดกัน แล้ว ตอนเสร็จแล้วหัวหน้าต่อหัวหน้าทะเลาะกัน
หัวหน้าเมื่อกี้เห็นยืนคุยกันอยู่
ไม่ใช่ไอ้ผู้ใหญ่ยังไม่มาผู้ใหญ่นอนโรงแรมนอนอ่า
ยังไม่มานะอ่าแต่เมื่อเช้าผมเห็นอะไรหนุ่มสุรินทร์ยืนคุยคนเดียวมาคุยกับเสาไฟฟ้าอยู่คนเดียวนะ
อ่ามันโดนโดนต่อที่วันมา
แค่
สี่เดือนแล้วยังไม่หาย
อนุรุรินพาใครมาชอบเมื่อกี้เห็นยืนคุยกันยืนคุยกับเสาอยู่เมื่อกี้คนเดียวอยู่
ป้า ป้าไอ้ไอ้อะไรอ่ะ
สวัสดีคุณ สุวพัฒน์ผ่านสิทธิ์ดูมวย
ไอ้สามใจ
เออเราเจอเจ้าก็อนุตุรินยืนอ่าของอาจารย์เชวงนี่เห็นยืนคุยอยู่คนเดียวเมื่อกี้
อ่า ใช่ใช่ใช่
น่าจะจะว่ามา
น่าจะลำบากแล้ว
น่าจะเป็นเพี้ยนกันหมดแล้วมวยอ้าวทีนี้คู่ยอดทีนี่เคยชนะมาแล้วเห็นว่าชนะขาดแต่ว่าจริงๆไม่ขาดคือสองต่อหนึ่งเสียง
สองต่อหนึ่งเสียง
ยอดปัตตภีนี่น่าจะประเภท เปิดเกมไหม
เปิดเกมทั้งคู่
อ๋อชายุโชคเนี่ยอายุมันเยอะเลยผมว่านะ
ไม่เยอะนะ
ผมว่าอายุมันมันเร่งไม่ขึ้นนะ
เฮ้ย
วันนั้นเหตุการณ์เป็นไงวันนั้นไม่ได้ถ่ายทอดเพราะว่ามันมีมันมีหมาบินชิงชนะเลิศ
ใช่
เลยไม่ได้ถ่ายทอดเลยผมไม่ได้ดู
สองยกเนี่ย <laughs> ยศปฏิปิเตะขาจะจะลุง
อ่า
แต่สี่สามสี่ห้ามันมันกระชากเอา
กระชากกระโยกพี่มา
อ่าไอ้นี่มันชอบจับเอว
อันนี้จากนราธิวาสกับยะลาไปเนี่ย
ใช่ไอ้นั่นที่ว่านคร
นครนะเอออยู่สายใต้งั้นนะคู่ทีนี่เคยชกที่นี่มาเดือนที่แล้ววันนี้มัน
นคร ครับ เดี๋ยวนี้
คือใครเอาคู่นี้มาพิสิทธิ์เอามามันคาใจ
คุณคาใจ
คือลูกพี่กับลูกพี่ต่อสายหาพิสิทธิ์
อ่าจะ คือผมบอกว่าคุณอย่าทะเลาะกันเลยเข้าใจไหมเพราะ
อ่าอ่าฮะ
ทั้งหัวหน้านะทั้งคู่ไม่ได้เป็นกรรมการไม่ได้ห้าม
อ่าเพราะว่าอ่ากรรมการก็คือมีอาจารย์ชัยนายธนาชัยจำนง
อ่า คือกรรมการใครไม่รู้นะผมไม่รู้ผมจำไม่ได้
<laughs> อ่ะคุณ
แต่ว่าผมบอกแล้วอย่าทะเลาะกันเดี๋ยวจัดให้ใหม่
อ่าสวัสดีคุณจันทราด้วย
ถ้าเริ่มพันกันผมบอกอย่าเริ่มพันกันเลยตังไว้ซื้อสวนยางเออ
เอาไว้ใช้ส่วนยาดีกว่าคือถ้าเดิมพันเดี๋ยวมันมีขั้นใดขั้นหนึ่งหายแน่นอน
อ่าอ่า ใช่ใช่ไม่เดี๋ยวมาทะเลาะกันอีกเดี๋ยวรำคาญผมอีก
เดี๋ยวเครื่องกันอีก
ใช่
ทางใต้ชกไม่ได้คู่นี้ยิงกันแน่นอน
อ่า
แต่ถ้า อย่างเทพชกก็ได้
ชกกันได้
พิสิทธิ์อยู่มุมใครเนี่ยไอ้ใครใครใครสนิทกับพี่
ไม่ผมสนิททั้งคู่ไม่ผมไม่อยู่มุมใครไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
เอาให้แน่เอาให้ เอาให้ดีเอาเป็นกลางนะเป็นกลางไม่อย่าไปเที่ยวยืนมุมน้ำเงินมุมแดงไม่เอานะแต่ดูดูแล้วน่าจะสนิทไปทางยอดปัตตภีมั่ง
ไม่กลางไม่กลาง ไม่เอา ไม่ไม่ไม่
ไม่นะ
ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะพี่ออกใครคนนี้
วันนี้ผมออกรองใจจูโชค
จริงเหรอ
จองรองใจจูโชคทายทายจำผมไว้
เออพี่ออกใจชูโชติ
จำผมไว้
เออใจชูโชติผมนี่ก็ยังวันนี้ผมชอบแดงหมดเลยเชื่อไหมมวยเนี่ย
จำผมไว้
อ่าพี่ติดออกไปใช้ชูโชคนะ
ใจจูโชครองเข้าไป
อ่ะ รองนะ
รองเข้าไป
วันนี้สวัสดีคุณนิดอ่าวันนี้คือน่าจะ สางแค้นได้
ใช่
คาใจ
คาใจ
วันนี้ขึ้นมาเห็นว่าเดินเลยไม่ยอมไม่ไม่ประเภทไม่เต้นแล้ว
อ่าไม่เต้นแล้ว
เพราะว่าคาใจจากรอบที่แล้วมา
ใช่
พี่เลี้ยงทั้งคู่เห็นยืนคุยบอกให้นักมวยชกให้สนุก
แล้ววันนี้ใครมาถอดมงคลรู้ไหม
ใคร
ใจจูโชค
ใครอ่ะ
ลูกนายกสมชาติ
อ๋อไอ้นายกไอ้สมาไอ้
ลูกนายกสมาคมมวยอาชีพลูกนายกสมาคมมวยอาชีพ
การท่องเที่ยวเนี่ยอ๋อ โอ้มาถอเลย
มาถอดมงคลเองเลยวันนี้
อย่างน้อยก็เอาไปก่อนสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ได้เปรียบ
ไอ้ไอ้นั่นไม่แน่
<laughs> ได้เปอร์เซ็นต์ มันมีส่วนนะ
เออ มีส่วนมีส่วน
อ่ะ พิกซิตออกคู่แรกนี่ออกไปที่วันพิชิตรองคู่สองรองลูฮี่คู่สามต่อบัวเขียวคู่ที่สี่นี่ออกรอง
อ่า ลูกเว้ย บัวเขียวอ่า รองชายจูโชค
รองสามรองรองสามตัวต่อหนึ่งตัว
แล้วคุณจะมีความสุข
อ่ะสองสามตัวทีนี้สามตัวสามตัวอ่ะสามตัวของพิสิทธิ์มีอะไรบ้างวันพิชิต
วันพิจิต
ลูฟี่
ลูกวี่
บัวเขียว
บัวเขียว
อันนี้สามตัว
สามตัว
สองตัวสองตัว
สองตัวก็ลูกวี่
กับ
บัวเขียว
ก็คือรองหนึ่งตัว
อ่าต่อหนึ่งตัวอ่า
ต่อหนึ่งตัวสอง ตัวเดียวโดดๆวันนี้เลยศึกเจ้ามวยโดดๆเลยทางบ้านเขารออยู่
บัวเขียว
บัวเขียวตัวเดียว
ครับผม
ราคาสามสองเจ็ดสี่ก็ต้องต่อ
สามสองต่อได้
ต่อได้นะรอจังหวะดีอ่าเจ็ดสี่แห้งไปเสียค่าน้ำรอจังหวะดีๆก็ปุ๊บเลยนะเนี่ยบัวเขียวอ่าช่างน้ำหนักเสร็จผ่านไปเรียบร้อยแล้วบัวเขียวผ่านแล้วตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงสิบนาทีผ่านฉลุยนะวันนี้เราไลฟ์กันประมาณสิบกว่านาทีถือว่าไลฟ์ยาวนะนี่คุณเข้ามาดูสองร้อยคน
เจ็ดเจ็ดสี่เอาไปต่อ ใช่ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ครับผม อ่า ใช่
ตัวเดียวโดนคือบัวเขียวนะอ่าแต่ส่วนผมวันนี้ผมบอกเลยว่าผมชอบเป็นพิเศษก็คือบัวเขียวนะว่าร่างกงร่างกายความยงความยาวอาจจะหายไปเจ็ดแปด
บัวเขียวบัวเขียว อ่า ใช่
อ่าอ่าสวัสดีคุณแสงทองนครศรีนี่บ้านบ้านบ้านต้นเลยบ้านต้นเลย
อ่า อ่า
ผมอ่า
เจ้าของเพลงศิษย์ปากพนัง
อ่าผมอาจอ่าผมอาจจะเอาอ่านไม่ทันสวัสดีคุณยุ้ยสวัสดีครับพี่กรของมากความสามารถชุดชุดรีดเหงื่ออะไรอ่าเทนเทนนิอ่าเทรนเนอร์นี่ศูนย์สองนี่คุณใหญ่
อ๋อ
น่าจะเป็น เอฟ ซี ของพิสิทธิ์นะ อ่ะพิสิทธิ์ออกบัวเขียวตัวเดียวที่เหลือก็ไปย้อนดูนะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลแต่วันนี้ผมชอบยิงแดงสี่ตัวเลย
อ่าครับ อ่า
และเดี๋ยวเสาร์หน้าเรากลับมาเจอนี่
ใช่
วันจันทร์เจอกันมวยพันธมิตรไม่ต้องคุยกันเรื่องมวย
อ่าไม่ต้องคุย
พุธวันพุธอ่าศึกมวยพลังใหม่
พลังใหม่ที่นั่นเลยอ่า
ไม่ต้องคุยกัน แต่ว่าวันเสาร์เรามีนัดกันที่นี่
ที่นี่
โอเควันนี้ขอบคุณสมาชิกสองร้อยกว่าท่าน
แต่ว่า กบความกดตื่นได้แล้วนะอย่านอนไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวนอนนอนน้ำลายฟูปากมันต้องโทรคุยกันเช้าๆ
ตื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตื่น <laughs> โอเคพี่ขอบคุณแกพี่ชายของ
อ่า แต่ว่าแก
สารวัตรแก
พี่กบวดแก
อ่า
อ่า โอเคลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ติดสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ